ค่ะ ไปเลยเข้าเหตุการณ์กันมั่งค่ะรายว่านี่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เกิดเหตุไฟไหม้เรือสปีดโบ๊ทกลางทะเลอันดามันบริเวณล่างเกาะไม้ทอนอ่าวน้ำห้องจังหวัดภูเก็ตค่ะนี่ละค่ะเรกตะวันนี้ประมาณเก้าโมงเช้านะผีเศร้าแกลนเกิดเหตุไฟไหม้เรือสปีดโบ๊ทบริเวณล่างเกาะไม้ทอนอ่าวน้ำห้องที่จังหวัดภูเก็ตก็เห็นนะคะในภาพก็จะมีเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วก็ขณะที่ว่าด้านในมีลูกเรือและก็นักท่องเที่ยวรวมสามสิบหกคนอยู่บนเรือกันทั้งหมดก็สามารถออกจากเรือได้ทันเวลาพันปรือก็ตามค่ะมีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ค่ะภายหลังที่ได้รับแจ้งเหตุศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทางทะเลหรือว่าศูนย์ไข่มุกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ซ่อนชนภาคสามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆค่ะเพื่อจัดส่งเรือเข้าช่วยเหลือเร่งด่วนล่าสุดนักท่องเที่ยวและลูกเรือทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือและอพยพขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยขณะนี้ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ทางนี้ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนและดำเนินการช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ
อืม อืมค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไรก็ต้องดูว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะมีการตรวจสอบพันธุ์พืชแล้วก็มาติดตามอีกทีค่ะ
อืมค่ะ